ภาคที่แปดหน้าที่ 21 สถาเสกตาในอาหะ อาหะอายบทกตุวาจกปัสสาวิเศษณะของเขมายะ เขมายะสามีสมถะในจิตตะขีด จิตตะวารังอวุตกรรมะในโอโลเกตวาโอโลเกตวาปุพพกาลกิริยาในวัตวา เขเมอลปนะระวังสิกตาในจินเตสิจินเตสิอายบทกตุวาจกสาโรสิกตาในอัตถิอัตถิอายบทกตุวาจก อิมัสมิงวิเศษณะของรูเป รูเปพินาธระในสาโรอิติสัพอาการะในจินเตสิ ตวังเสกตาในปัสสะ ปัสสะอายบทกตุวาจกอิธานิกาละสตมีในปัสสะ อัสสะวิเศษณะของรูปัสสะ รูปัสสะภาวาทิสัมพันธะในขีดภาวัง นิสาระภาวังอวุตกรรมะในปัสสะ อิติสัพอาการะในวัตวา วัตวาปุพพกาลกิริยาในอาหะ อิมังวิเศษณะของคาถังคาถังวุตกรรมะในอาหะ เขเมอลปนะตวังสิกตาในปัสสะปัสสะอายบทกตุวาจก อาตุรังก็ดีอสุจิงก็ดีปูติงก็ดีอุคะรันตังก็ดีปัคครันตังก็ดีอภิปติตังก็ดีวิเศษณะของสมุสยัง สมุสยังวุตกรรมะในปัสสะ พาลานังจทีอนะพิจกตาในอภิปัตถิตัง อิติสัพสรุปะในอิมังคาถัง สาวิเศษณะของเขมาเขมาสิกตาในปฏิทหิปฏิทหิอายบทกตุวาจก คาถาปริโยสานีกาละสตมีในปฏิทหิ โสตาปฏิภเล อาธาระในปฏิทหิ อาถะกาละสตมีในอาหะสถาสิกตาในอาหะอาหะอายบทกตุวาจก นั่งวิเศษณะของเขมังเขมังอากะติตกมะในวัตวา เขเมอลปนะ อิเมวิเศษณะของสตาสตาสิกตาในสกโกนติและ ลักขันติสกโกนติและลักขันติ อายบทกตุวาจก ราคะรตาก็ดีโทสะทุฏฐาก็ดี โมหะมุลหาก็ดี วิกติกตาในอุตวา อุตวาสมานกาลกริยาในสักโกนติ อัตโนภาวาทิสมถะในตัณหาขีด ตัณหาโสตังอวุตกรรมะใน สมาติกมิตุง สมาติกมิตุงตุมัฏฐสมทานะในสักโกนติ นะสัพปฏิเสธะในสักโกนติ เอวะสัพอวะธารณะเข้ากับตัถะ ตัถะวิเศษณะของตัณหาโสติ ตัณหาโสติอาธาระในลักขันติ อิติสัพอาการะในวัตวา วัตวาปุพพกาลกริยาในเทเสนโต ธรรมาวุตกรรมะในเทเสนโตเทเสนโตอภันตรกิริยาของสถา อิมังวิเศษณะของคาถังคาถาวุตกรรมะในอาหะ เยวิเศษณะของสตาสตาสิกตาในโหนติโหนติอายบทกตุวาจกราคารตาวิกติกตาในโหนติ เตวิเศษณะของสตาสตาสิกตาในอนุปตันติอนุปตันติอายบทกตุวาจก โสตังอวุตกรรมะใน อนุปตันติสยังสัพกิริยาวิเศษณะในกตังกตังวิเศษณะของโสตัง มักกตโก อุปมาลิงกถะสยังสัพกิริยาวิเศษณะในกตังกตังวิเศษณะของชาลังชาลังวุตกรรมะในอนุปตันโต อนุปตันโตวิเศษณะของมักกะตะโก อิวสัพ อุปมาโชตกะเข้ากับมักกะตะโกสยังกตังชาลังอนุปตันโต ทีราสิกตาในวชันติวชันติอนุบทกตุวาจกปิสัพอเปกถะเข้ากับเอตังเอตังวิเศษณะของตัณหาโสตังตัณหาโสตังวุตกรรมะในเชตวานะ เชตวานะปุพพกาลกริยาในปะหายะ อนาเปคิโนวิกติกตาในหุตวา หุตวาสมานกาลกริยาในปะหายะ สัพพะทุกขังอวุตกรรมะในปะหายะ ปะหายะปุพพกาลกริยาในวชันติ อิติสัพสรุปะในอิมังคาถัง ตถะวิเศษณะของปเทสุปเทสุนิทรณะในปะทะทวยสา มักกตะโกวะชาลังสรุปะในติ อิติสัพอาทยถะในปะทะทวยสะ ปะทะทวยสะนิทารณิยะ และสามีสมถะในอัตโถ มักกตะโกสิกตาในนิปัจฉติ นิปัจฉติอายบทกตุวาจก นามศัพท์สัญญาโชตกะเข้ากับ ยถายถาศัพท์อุปมาโชตกะ สุตตะชาลังอวุตกรรมะในกตวากตวาปุพพกาลกริยาในนิปันโน มัชฌฐานีอาธารในนิปันโน นาภิมันดาเลอุปาสิเลสิกาธารในนิปันโนนิปันโนวิเศษณะของ มักกตโก ปริยันเตอาธารในปฏิตังปฏิตังวิเศษณะของ ปะตังคังและมักขิกัง ปะตังคังก็ดีมักขิกังก็ดี อวุตกรรมะใน วิชิตวา วาสองสัพพทะวิกัปปทะเข้ากับปะตังคัง และมักขิกัง เวเคนะตติยาวิเศษณะในคันตวา คันตวาปุพพกาลกริยาในวิชิตวา วิชิตวาปุพพกาลกริยาในปิวิตวา ตัสสะวิเศษณะของปะตังคสะ และ มัคคิกัสสะ ปตังคสะก็ดี มัคคิกสะก็ดี สามีสัมมันทะ ในระสัง วาสองศัพท์ปทวิกัปปทะเข้ากับปตังคสะและมัคคิกสะ ระสังอวุตกรรมะในปีวิตวา ปีวิตวาบุพกาลกริยาในอาคันตวา ปุณศัพท์กิริยาวิเศษณะในอาคันตวา อาคันตวาบุพกาลกริยาในนิปัจจติ เอวศัพท์อวทารณะเข้ากับตัสมิงตัสมิงวิเศษณะของฐานีฐานีอาทระในนิปัจจติ เยวิเศษณะของสตาสตาสิกตาในโหนติโหนติอธิบทกตุวาจก เอวศัพท์อวทารณะเข้ากับเอวังเอวังศัพท์อุปมายะชุตกะ ราคะรตาก็ดีโทสะทุฏฐาก็ดี โมหะมุลหา ก็ดี วิกติตาในโหนติ เตวิเสนะของสตาตตาสิกตาในอนุปตันติ และสโกนติ อนุปตันติและสโกนติ อายบทกตุวาจกสยังศัพท์กิริยาวิเศษณะในกตังกตังวิเศษณะของตัณหาโสตัง ตัณหาโสตังวุตกรรมะใน อนุปตันติ ตังวิเศษณะของตัณหาโสตังตัณหาโสตังวุตกรรมะในสมติกมิตุง สมาติกมิตุงตุมัฏฐสัมปทานะในสโกนติ นาศัพท์ปฏิเสธะในสโกนติสยังกตังตัณหาโสตังอนุปตันติ วิวริยะในเตตังสมติกมิตุงนะสโกนติ เตตังสมติกมิตุงนะสโกนติ วิวรณะ ทีราสิกตาในวัชันติ วัชันติอธิบทกตุวาจก เอวังศัพท์กิริยาวิเศษณะใน ทุรติกมัง ทุรติกมังวิเศษณะของตัณหาโสตัง ตัณหาโสตังวุตกรรมะในเชตวานะ เชตวานะอุภากาลกิริยาในวัชันติ อิติศัพท์ทรุปะในอโถอโถ ลิงกถะ ตรงเอวังทุรติกมัง ตรงนี้นะ ถ้าใครจำได้ก็ โยกเหมือนอย่างที่สัมพันธ์เมื่อกี้นี้ หรือ ถ้าใคร อยากจะสัมพันธ์อย่างที่เขาแปลในหนังสือ อ่า ก็ได้ก็คืออ่าทำเป็นอีกหนึ่งประโยคจะแปลว่า อันว่ากระแสแห่ง ตัณหา เป็นกระแสอันบุคคลก้าวล่วงได้โดยยาก อย่างนี้ย่อมเป็น ก็จะสัมพันธ์อีกอย่างหนึ่งก็คือเอาตัณหาโสตังสิกตาในโหติ โหติอายุบทกตุวาจก เอวังศัพท์ก็เป็นกริยาวิเศษณะในธุรติกมัง ธุรติกมังก็เป็นวิกติตาใน โหติ หรือ อ่าจะไม่ต้องทำเป็นรูปประโยคเลยก็ได้อ่าก็คือเอาคาถาเข้ามาช่วยก็คือแปลว่า ซึ่งกระแสแห่งตัณหาบุคคลก้าวล่วงได้โดยยากอย่างนี้ แล้วก็จะสัมพันธ์แค่สองสามนี้ก็พอคือ เอวังสัตก็เป็นกริยาวิเศษณะในทุรติกมังส่วนทุรติกมังก็เป็นวิเศษณะของตัณหาโสตังซึ่งอยู่ในคาถา พอสัมพันธ์แค่นี้ก็คือจบเลยก็คือเอวังสัตกริยาวิเศษณะในทุรติกมังทุรติกมังก็วิเศษณะของตัณหาโสตัง อิติสัพก็สรุปะแนโถอโถลิงกถะ ฉะนั้นถ้าใครจำได้ ก็ให้สัมพันธ์แบบ ที่หนึ่ง ถ้าใครจำหนังสือได้ ก็สัมพันธ์แบบ ที่สอง หรือสัมพันธ์เท่าที่มีอยู่ก็คือเอาในคาถามาช่วยก็คือแบบที่สาม